นี่เป็นปลาไหลครับนะครับท่านผู้ชม ยาสมุนไพรแก้แอลครับพี่น้อง บรรยากาศประมาณ6 โมงครับท่านผู้ชม กินไม่ทันครับ ผักชี นะครับผักชีกินไม่ทัน <laughs> ปล่อยเดี๋ยวเก็บเมล็ดครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเก็บเมล็ดเป็นทำพันธุ์ต่อไปนะครับ ยอดครับ สวัสดีครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างหนุ่ยพาเฮ็ดครับ วันนี้พาท่านผู้ชม มาทำกับข้าวครับ มาชมบรรยากาศรอบๆบ้านก่อนนะครับ นี่เป็นการปลูกพืชผักสวนครัว ข้างบ้านครับท่านผู้ชม นี่ใบยี่หร่านะครับกำลังงามๆนะครับนี่ มีต้นพริกครับต้นพริก นี่มีหน่วยแล้วครับท่านผู้ชม มีหน่วยแล้วครับนี่ผม วันนี้ผมได้เอาปลามาเลี้ยงนะครับปลาดุกครับ นี่ครับวันนี้ปล่อยไป100ตัวครับกำลังตัวเล็กอยู่ครับท่านผู้ชมนะครับ2บ่อนี้เลยครับ นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูเลยนะครับผม กำลังได้ มันเริ่มกินอาหารแล้วครับผม สุดยอดครับนะครับเลี้ยงไว้กินนะครับไว้บริโภคในครัวเรือนครับผม ครับวันนี้เราจะมาทำเมนู ผัดเผ็ดปลาไหลครับท่านผู้ชมนี่ครับผมก็ได้เก็บ
ครับวันนี้
ผักมาครับนี่เป็นใบยี่หร่านะครับแล้วก็ใบโกสน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ใบกระเพรา
อาครับนี่ครับ
นะครับ นี่ครับเตรียมพร้อมนะครับ
เมนูของเราวันนี้ เมนูของเรานะครับ
นี่ครับพี่น้องเมนูของเราวันนี้ มาดูชัดๆครับ ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ สุดยอดครับ ยี่หร่านี่ขาดไม่ได้ครับแกงเผ็ด ผัดเผ็ดปลาไหลผัดปลาดุกนะครับ คั่วไก่นะครับ นี่เป็นพระเอกครับ ยี่หร่านะครับผมปลูกไว้อยู่ข้างบ้านนะครับ วิธีการเพาะก็ ไม่ยากครับ แค่นำ ไปปักยอดมันไปปักนะครับสักขนาดนี้ครับท่านผู้ชมไปปักนะครับมันก็จะออกนะครับออกรากออกมานะครับผม พระเอกของเรายี่หร่าครับผม เงามาแรงครับพี่น้องโอ้แก้ว วันละแก้ว2แก้วนะครับ ตอนเช้าเย็น <laughs> นี่ครับ ยาสมุนไพรแก้แอลนะครับพี่น้อง สมุนไพรแก้แอล สุดยอดครับ มากินสมุนไพรแก้แอลครับเจ็บหลังเจ็บแอลยามเย็นนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ กับ ช่างหนุ่ยพาเฮ็ดนะครับผม เฮ้ย สักโบกครับ นี่ครับปลาไหลที่ผม ทำไว้แล้วนะครับผมนี่ครับครัวเรียบร้อยครับ นี่ครับผักก็เตรียมไว้พร้อมแล้วครับผมนี่ครับแล้วเราก็จะมาตำน้ำพริกกันนะครับเนาะ บางครั้ง FC เพิ่นถามโอ้เป็นหยังต้องอู้ไทยตัวอู้เมืองผสมกันนะครับผมก็ขออภัยตัวนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็ให้ผมอู้ไทยนะครับเนาะ เพิ่นก็ตักในคอมเมนต์นะครับเนาะ นี่ครับก็อู้ผสมกันไปนะครับขออภัยตัวนะครับเนาะอู้ไทยตัวอู้ เมืองตัวครับ ผสมกันไปนะครับเนาะ <laughs> นี่ครับ ติดตามชมครับ ครับสำหรับเครื่องเทศนะครับเป็น สมุนไพรของบ้านๆของเราเนี่ยครับนี่เป็นน้ำล้างครกครับโอ้ขาดไม่ได้ครับผม น้ำล้างครกเราขาดไม่ได้โอ้ใส่ปลาไหลลงไปแล้วครับนี่ครับ สำหรับสมุนไพรก็มี พริกแห้งหอมขาวหอมแดงนะครับกะปินะครับแล้วก็ขมิ้นนะครับ ใส่ตำรวมกันนะครับ ตะไคร้นะครับ ครับกับข้าวก็ดีกับแกล้มก็เหมาะนะครับนี่ครับ ผัดใหม่ๆร้อนๆนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยววันหลังก็จะไปกินบ้านลุงบุญครับเนี่ยเดี๋ยวจะโชว์เมนูเด็ดให้แกกินดูครับผม สุดยอดเลยครับ ครับผมสำหรับสูตรของผมนะครับใส่ใบยี่หร่ากะเพราไปก่อนนะครับผมเพื่อตัดคาวปลาไหลนะครับ นี่ครับจะได้ให้รสชาติได้กลมกล่อมครับผม ครับสำหรับเมนูนี้ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกันแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ไม่ได้ไปไหนครับวันนี้ทำกับข้าวอยู่หลังบ้านนะครับวันนี้อยู่กับลูกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวก็จะต้มจืดให้น้องเนยกินนะครับ ต่อจากเมนูนี้นะครับผมน้องเนยว่าอยากกินต้มจืดนะครับผม โอ้ตักเสิร์ฟครับสุดยอดครับเน้นๆครับ มาเลยครับท่านผู้ชมกินด้วยกันครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับทุกการติดตามรับชมทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดเป็นกำลังใจให้กับช่างหนุ่ยพาเฮ็ดได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ